โอเคมาดูหัวข้อ 1.4 ต่อนะครับในหัวข้อ 1.4 ก็คือการเชื่อมต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เข้ากับชุด ซีพียู นะครับโอเคคราวนี้เมื่อรู้จักทั้งสองชนิดแล้วนะครับตอนนี้มาประกอบเข้าด้วยกัน นะเพราะการประกอบความจริงไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับคนที่เรียนช่างมานะครับมันจะรู้ว่าการหมุนสกรูหมุนไปทางด้านไหนโดยส่วนใหญ่ ทิศทางการเสียบเราต้องฝึกสังเกตอยู่แล้วเพราะเป็นช่างนะครับไม่รอบคอบไม่ได้นะเป็นช่างที่ต้องรอบคอบ โอเคดูครับ การเชื่อมต่อ จอภาพเข้ากับชุด CPU แน่นอนถ้าเรามองแล้วเนี่ยมันคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูครับ นะทั้งสองอันเนี้ย เพราะถ้าเราเสียบกลับข้างนี่เสียบไม่ลง ก็ไม่ต้องไปดันมันเดี๋ยวขาบิดขางอโดยทั่วไปแล้วมันจะป้องกันไม่ให้เสียบเลย เพราะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะ ครับเนี่ยโค้งๆเราก็กลับให้มันใส่ลงแล้วก็หมุนเข้าไปให้แน่นเพื่อกันการหลุดหรืออาจจะ spark จอติดๆดับๆอย่างเนี้ย นะครับเพราะสายตรงนี้ไม่แน่นเราก็หมุนเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นจอ LCD หรือจออะไรเนี่ยก็เหมือนกันนะครับไอหัวเชื่อมต่อนี่เหมือนกัน นะสายชนิดเดียวกัน นะครับนี่ยกตัวอย่างจอทั้งสองแบบ นะ เราก็ใส่ให้มันถูกต้อง ต่อไปการเชื่อมต่อ อันนี้เชื่อมต่ออะไรสีนี้ คีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวครูขยายขึ้นมานะครับเราเห็นว่ามันจะมีไอ้รูตรงนี้ไม่เหมือนเพื่อนอยู่ นะครับแล้วอันนี้จะเป็นเดือยสีดำๆนะครับขาเพราะเดือยนี้ต้องมาเสียบเข้ากับรูนี้ถ้าเราเสียบผิดขานี้บิดแม้ขาเดียวนี่มันใส่กลับยากแล้วครับดัดยากไหมดัดกลับ ยากบางคนไปอัดพอมันไม่เข้าปั๊บเนี่ยครับบิดพอบิดปั๊บทุกขาเลยครับมันจะเบี้ยวหมดเลยพอเบี้ยวนี่ดัดกลับโอ้ยกว่าจะกลับ90องศา90องศาทำยาก เผลอๆต้องซื้อเมาส์ใหม่ บางคนอัดเข้าไปจนทั้งขาบี้ไปเลยพอขาบี้ติดนี้พองัดกลับปั๊บหัก หักก็คือเมาส์ตัวนั้นเป็นไงเลย เสียทั้งที่เมาส์ไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าเราไปทำจนขามันมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังไม่ว่าเมาส์หรือคีย์บอร์ดเนี่ยมันมีโอกาสพังทั้งคู่เลยถ้าเสียบผิดนะครับเพราะพอไม่เข้าปั๊บเราออกมาเช็คใหม่เลยว่าโอ้ยเราตรงไหมตำแหน่ง นะครับแล้วก็ลองเสียบใหม่มันเสียบไม่ได้ฝืนอะไรมากเลยเสียบธรรมดาเข้าเลยนะ โอเคนี่คือการเสียบคีย์บอร์ดการเสียบเมาส์ก็เหมือนกันนะอันนี้ดูสีนะครับดูสีนะครับเราเสียบให้มันถูกต้อง โอเคต่อไปอันนี้สาย power นะครับ สาย power ก็มีล็อกอยู่แล้วถ้าเสียบผิดมันก็ไม่ลงเหมือนกัน นะครับก็มี3ขามีสายกลางนี่ทำอะไร นี่รูนี่ทำอะไร Ground คอมพิวเตอร์ต้องมีระบบ ground เพราะถ้าไม่มีปั๊บมันจะช็อตเชื่อไหม ช็อตแน่นอนเลยครับช็อตแบบสะดุ้งเลย นะแต่ไม่ถึงตาย นะก็คือเขามี ground อยู่ในตัว นะครับ ก็เสียบให้ถูก นะฮะ ต่อไปนี่ของจอก็เหมือนกันจะมีล็อกถ้าผิดก็เสียบไม่ลง นะครับอันนี้ตัวผู้จะอยู่ข้างใน ตัวเมียอยู่ข้างนอกนะ สลับกันนะครับก็เสียบ นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคเราก็ประกอบได้แล้ว นะ พอประกอบเสร็จแล้วก็หน้าตาออกมาก็ประมาณนี้ นะ แล้วแต่ตำแหน่งเมนบอร์ดแต่ละรุ่นโดยทั่วไปแล้วก็จะ layout ที่คล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะครับสลับบ้างเล็กน้อย เราก็หาเอาเอง สุดท้ายครับควรเสียบเป็นอุปกรณ์สุดท้ายตรงนี้ นะอย่าไปเสียบอันนี้เข้าไปก่อนเวลาเข้าไปประกอบคอมพิวเตอร์แล้วไฟมันจะดูดเอา นะครับสุดท้ายก็คือมาเสียบสาย power เข้ากับ ปลั๊ก นะครับแล้วปลั๊กที่ใช้นั้น โดยทั่วไปแล้วคนไทยมักจะประยุกต์มันมี3ขามันเสียบไม่ได้ที่บ้านมี2ขาทำไง หักหนึ่ง หักหนึ่ง เหลือ2ขา พอ2ขาปั๊บนี่ขาดคุณสมบัติทันที ground ทำงานไหม ไม่ทำงาน นะครับแล้วไฟก็ช็อตเอาช็อตเอาจนไม่กล้าไปแตะคอมพิวเตอร์แต่ก็ดีเหมือนกันจอจะได้ไม่ดำจับจอมันช็อตแล้วครับ ไม่ต้องจับเคส นะเพราะนั้น เวลาเสียบมันมีอยู่ยังไงทำอย่างนั้น แล้วถ้าไม่มีระบบ ground ก็ช็อต เสียบ3ขาช็อตไหมไม่มี ground ช็อตเพราะเราหลอกเฉยๆวิธีการแก้ปัญหาเมื่อเราเสียบแล้วมันช็อตเราแก้ปัญหายังไง ให้มันช็อตน้อยลงทำยังไงครับ ช่างไฟฟ้านี่ติดตั้งด้วยใช่ไหม ติดตั้งด้วยนะครับแก้ปัญหาเขายังไงซื้ออุปกรณ์มาตัวนึงมาเสียบปั๊บโอ้ยมันไฟดูด ต่อลงดินนั่นคือวิธีที่หนึ่งอาจจะยากหน่อย นะครับวิธีที่สองทำไงง่ายที่สุดเลย ไม่ต้องต่อลงดิน ทำยังไง ไม่เคยลองเลยครับไม่เคยลองเลยใช่ไหมไม่เคยเจออุปกรณ์ประเภทนี้ใช่ไหมครับ ไม่เคยลองเลยไม่ได้สังเกต ต่อโครง ต้องพาลงดินใช่ไหมถ้าไม่พาลงดินมันก็ไม่มีความหมายอะไร วิธีที่ง่ายกว่านั้นเลยครับทำยังไงไม่ต้องลงแรงเลยครับ ไม่รู้นะครับ เราสลับปลั๊กครับสลับขาครับ ลายเป็นนิวตันนิวตันเป็นลายนะ นะครับแล้วก็จะหายเลย นะฮะ นั่นคือการแก้ปัญหาพื้นฐานนะแต่มีโอกาสพลาดไหม พลาดอีกเสียบครั้งต่อไปก็พลาดอีกเพราะไม่รู้อันไหนลายอะไรนะจำไม่ได้อีก ดีที่สุดก็คือต่อกราวใช่ไหมครับนั่นคือดีที่สุดอันนั้นคือไว้แก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับอาจต้องเขียน LN ติดไว้นะหรือทำเครื่องหมายไว้ โอเคนั่นคือข้อแนะนำ นะครับส่วนนี้คือเป็นตัวบอกแค่นั้นเองว่าข้อคำแนะนำเนี่ย นะครับบอกว่าการเลือกใช้เต้ารับสำหรับคอมพิวเตอร์นั้นควรที่จะใช้เต้ารับแบบมี กราว นะครับแบบมีกราว และต่อระบบกราว ไว้อย่างถูกต้องต่อไปแล้วยังต่อกราวต่อยังไงช่างไฟฟ้า ลากไปแล้วควรทำยังไง ก็ไปซื้อแท่งกราวหลอดมาอันหนึ่งใช่ไหม จากนั้นก็ ปักลงไปในตำแหน่งที่ควรจะปัก นะฮะ ตำแหน่งที่ดีที่สุดเป็นยังไง เราไปดูแล้วเป็นยังไง ที่ชื้นๆนะครับที่ชื้นๆ ปักลงไปนะครับก็เป็นกราวแล้ว นะครับ